7 อันดับประเพณีการแต่งงานสุดแปลกทั่วโลก อันดับที่ 7 ทุบถ้วยชามเรียกโชคที่เยอรมนีครับ กับประเพณีที่แขกจะช่วยกันทุบหรือปาถ้วยชามเครื่องกระเบื้องให้แตกก่อนวันแต่งงาน เชื่อว่าเสียงที่ดังจะช่วยขับไล่ปีศาจและนำโชคดีมาแก่คู่บ่าวสาว อันดับที่ 6 จูบแรกเมื่อเจ้าบ่าวหาย ที่สวีเดนหากเจ้าบ่าวลุกออกจากห้องไปเมื่อไหร่ แขกผู้ชายในงานจะสามารถเข้าไปจูบเจ้าสาวได้ทันที และเช่นกันครับ ถ้าเจ้าสาวเป็นฝ่ายลุกไป แขกผู้หญิงก็รุมจูบเจ้าบ่าวได้เลย อันดับที่ 5 อาบน้ำดำให้เจ้าสาว ก่อนแต่งงานในสกอตแลนด์ เพื่อนและครอบครัวจะนำของเหลวเหนียวๆสีดำอย่างซอส โคลนหรือไข่ดิบ มาราดบนตัวเจ้าสาว เชื่อว่าถ้าผ่านเรื่องแย่ๆไปได้ ชีวิตคู่ก็จะราบรื่น อันดับที่ 4 พ่อถมน้ำลายให้พร ประเพณีของเผ่ามาไซในประเทศเคนยา คุณพ่อจะถมน้ำลายและม้วนศีรษะและหน้าอกของลูกสาว เพื่อเป็นการอวยพรให้เธอมีชีวิตคู่ที่โชคดีและมั่งคั่ง อันดับที่ 3 ตีเท้าเจ้าบ่าว ในเกาหลีใต้หลังพิธีแต่งงาน เพื่อนเจ้าบ่าวจะมัดข้อเท้าของเขาไว้ แล้วใช้ปลาหรือท่อนไม้ตีที่ฝ่าเท้า เชื่อว่าเป็นการทดสอบความแข็งแกร่ง และเตรียมพร้อมสำหรับคืนแรกหลังแต่งงาน อันดับที่ 2 ร้องไห้เพื่อความสุข1 เดือนก่อนแต่งงานเจ้าสาวชาวถูเจียในจีน จะเริ่มร้องไห้ทุกวันเป็นเวลา1 ชั่วโมง จากนั้นแม่และยายจะเข้ามาร่วมวงด้วย ซึ่งน้ำตานี้ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นการแสดงถึงความสุขและความยินดี อันดับที่ 1 ห้ามเข้าห้องน้ำ3 วัน ที่สุดของความโหดจากชนเผ่าตีดงในเบอร์เนียว คู่บ่าวสาวห้ามเข้าห้องน้ำโดยเด็ดขาดเป็นเวลา 3 วัน 3 คืนหลังแต่งงาน โดยจะมีคนคอยเฝ้าและให้น้ำและอาหารน้อยที่สุด เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวและสมบูรณ์ และนี่คือ